ตอนนี้เราอยู่ที่วัดป่าวังน้ำเย็น อาจารย์สุริยันโคสปัญโยนะครับ มีพิธีพุทธาภิเษก เหรียญ เหนือดวงนะครับ อันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าโต๊ะบูชา หน้าอุโบสถไม้ตะเคียนทองนะครับ วันนี้เดินทางมา ที่วัดป่าวังน้ำเย็นอีกรอบนะครับ วันนี้มีพิธีพุทธาภิเษก วัตถุมงคล แท่นบูชาหน้า อุโบสถไม้ตะเคียนทองนะครับ วันนี้พามา วัดป่าวังน้ำเย็นอีกรอบหนึ่ง ท้าวเวสสุวรรณหน้าอุโบสถไม้ตะเคียนทองของ วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านบนของ อุโบสถไม้ตะเคียนทองกันครับ